อ้าวสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของผมนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับในเกมเมดูซ่านะ วันนี้จะมาฟันหน้าน้องเมดูซ่านะครับ มาดูกัน เป็นไงนะครับ ทุนมา สี่ร้อย นะ อ่า สำหรับใครที่ชอบแนวๆอย่างนี้นะครับ คล้ายๆกับโลมานะครับ ก็มาเล่นได้นะ สนุกดีนะครับ ลองดูไป อ้าว ไอ้หลอดเขียวๆนี่ผมไม่รู้แล้วต้องทำอะไรนะ เห็นไหม มีหลอดเขียวๆสองอันน่ะ ปั่นไปครับ ระหว่างปั่นนี่ก็เหมือนเล่นเกมนะ ไป เดินหน้าราคามันนะครับ เดินหน้าราคามัน แต่ปั่นไม่เข้านี่สิปัญหา ไปครับ ลุย มาเห็นแป๊บๆนะ อือหือ ไม่เข้านะครับ เราต้องสะสมเพชรได้ได้สามเม็ดนะ เราถึงจะได้ฟรีเกมนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยไอ้เพชรมันก็จะถ้ามันหมดเวลาไอ้หลอดสีเขียวหมดเวลาเนี่ยเพชรก็จะหายไปนะครับ ไป ลุย นี่เอาวิเพชรมาสองเม็ดนะฟรีสปินครับผม มา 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 อื้อหือ ฟันไปก่อนครับ เมดูซ่ามีเลือด มีเลือดด้วยนะครับ มีเลือดด้วย ตัวมันมีเลือดด้วยนะครับ นี่ฟันไปครับ ถ้าฟันไปเรา ถ้ามันตายเราจะได้เพิ่มอีกห้าฟรีสปินนะ อืม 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 นี่ฟันไป มาแล้วครับ ทุกครั้งที่เราได้เนี่ยเราจะเหมือนแบบไอตัวที่ได้เนี่ยเราก็จะเป็นอาวุธนะครับ เอาไว้ขว้างนะ ขว้างโล่ใส่ <laughs> นี่มันกัปตันอเมริกาปะเนี่ย อืม ฟันไป อืม มาว่ะ ช็อตนี้ รัวไปครับ รัวไปก่อน เหลืออีกห้าสปินนะ เมดูซ่ายังไม่ไปไหน อืมอืมอืมปาโล่ไป กันได้ครับ ฟันไปอีกทีนึง ไม่ตายนะครับ ไม่ตายนะ เอาตายแล้วนะครับ ตายแล้ว ตายแล้ว เราได้ free spin มาแปด แปดอันนะครับ มาหมุนตัวคูณกันนะครับ ได้เยอะไหม สำหรับทุนสามร้อยนะครับ ผมว่าถ้าเกิดทุนน้อยๆเนี่ย ก็มาเล่นเกมนี้ก็โอเคเหมือนกันนะ มันดี หมุนต่อ สอง อือหือ ห้าสิเพื่อน ห้า ทุนสามร้อยนะครับ ดูจะบวกเท่าไหร่นะครับ บวกได้ก็พอนะครับ สล็อต อืม มาอีกแล้ว อืม เหลืออีกสองครั้งเองเพื่อน ได้มาอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปยอดดูซิว่าเกมนี้ได้เท่าไหร่ สามสิบสามบาท โอ้ my god โอ้ my gosh <laughs> โอ้โห โตมากเลยเพื่อน แต่สนุกดีนะ ผมชอบนะ เหมือนเล่นเกมเลย ตื่นเต้นด้วย เพลงมันตื่นเต้นดี เบ็ดเสร็จนี่ก็น่าจะบวกมาประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคเลยแหละ กำไรก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะ พอไปวัดไปวาได้นะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยผมว่าก็สนุกดีนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะลองมาเล่นดูก็มาเล่นกันได้เลยครับ ผมจะทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็กดไลค์กดซับให้ด้วยนะ ไปละ